สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดสนใจเช่าบูชาพระแท้ สามารถแอดไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้ชมกันเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์สายเหนียวในจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออบนะครับผมวัดถ้ำแก้วรุ่น3นะครับปี 2517 จะเป็นเนื้อนวะนะครับผม นะครับ หลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับที่หลวงพ่อแดงท่านให้การยอมรับว่าถ้าเกิดว่าสายเหนียวเนี่ยให้ไปหาท่านอบได้นะครับ หลวงพ่อแดงท่านเคยกล่าวไว้ ให้ไปหาท่านอบได้เลยนะครับผมวัดถ้ำแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นที่3ของท่านนะครับ ตามเอกสารเนี่ยจะระบุว่าเป็นเนื้อนวะโบราณ ก็คือมีการผสมโลหะเนี่ยในแบบของนวะโลหะในยุคของโบราณนะครับผม นี่ครับ แล้วก็รุ่นนี้เนื้อนวะเนี่ยก็จะแบ่งแยกเล่น2บล็อกง่ายๆ ก็คือบล็อกมีดอกจันกับไม่มีดอกจัน ดอกจันก็คืออยู่ตรงใต้นี้นะครับผม อันนี้จะไม่มีดอกจันนะครับ ถ้าเป็นบล็อกที่มีดอกจันก็คือนี่ครับ มี2บล็อกนะครับผมเนื้อนวะ มีดอกจันกับไม่มีดอกจันนะครับผมอันนี้จะเป็นรุ่นที่3นะครับ นี่อันนี้จะไม่มีดอกจันนะครับ ก็คือตรงใต้ขาของหลวงพ่ออบนี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะครับผมลักษณะเหรียญเนี่ยจะเป็นรูปทรงไข่นะครับ ด้านหน้าหลวงพ่ออบท่านนั่งสมาธินะครับผมแล้วก็จะมีชื่อท่านด้านล่างนะครับ หลวงพ่ออบอินทวิริโยนะครับผม นี่ครับจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ใบหูกลางๆ ลักษณะของผิว เหรียญเนี่ยก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับ ออกพิงโกแล้วก็แดงๆแบบนี้นะครับ นี่ครับตามเอกสารก็จะระบุว่าเป็นนวะโลหะโบราณนะครับ ริ้วจีวรคมชัดนะครับผมซอกแขนหรือคมชัดนะครับ ประคต สังกติ นะครับลักษณะท่านนั่งขัดสมาธินะครับ ฝ่ามือเท้า พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมเห็นรายละเอียดขององค์หลวงพ่อชัดเจนนะครับ ดูเส้นกระแสเหรียญนะครับที่เกิดจากการปั๊มนะครับผมพื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ ตัวขอบเหรียญตั้งเป็นสัน ทางด้านซ้ายมือมี ตัวอักษรระบุอายุวันโนนะครับผม แล้วก็จะเป็นอักขระนะครับ ดูขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมยกจากตัวพื้นเหรียญขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นวิ่งอยู่ที่ขอบเหรียญนะครับลางๆนี่ครับ สุขขังพลังนะครับผม นี่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นชื่อของท่านนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ หลวงพ่ออบ อินทวิริโยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่บริเวณพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเราดูขอบเหรียญเนี่ยมันจะเป็นเส้นขนแมว ที่เกิดจากการกระแทกปั๊มนี่ครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนี่ครับเห็นไหมครับเป็นเส้นขนแมว เล็กๆสาดกระจายออกไปจากตรงกลางเหรียญนะครับผม ถ้าเราดูตรงขอบเหรียญเนี่ยก็จะเห็นชัดเจน นี่ครับ สีผิวก็จะออกพิงโก แดงๆส้มๆนะครับ นี่ครับ บางเหรียญก็จะออกกับดำเพราะเป็นเนื้อนวะนะครับผม พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมเริ่มดูที่หูเหรียญนะครับหูเหรียญรุ่นนี้จะเจาะปิ้นน้อยนะครับผมแต่ว่าจะมีคีบปิ้น ที่เกิดจากการตัดเนี่ยบริเวณด้านบนของหูเหรียญทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เราต้องตะแคงดูนิดหนึ่งครับนี่ครับ จะเป็นคีบปิ้นอยู่ด้านบนนะครับทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลย นี่ครับ บริเวณขอบเหรียญก็จะมีเส้นวิ่งแล้วก็คีบปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผม เห็นไหมครับมีเส้นวิ่งซ้อนๆกัน แล้วก็มีคล้ายกับรอยแทงตะไบให้เห็นเล็กน้อยนะครับ คีบปิ้นบริเวณตรงขอบเหรียญชัดเจนนะครับผม ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นเส้นวิ่งที่ขอบเหรียญเนี่ยเยอะกว่าด้านหน้าเห็นไหมครับ นี่ครับเส้นวิ่งซ้อนๆที่ขอบเหรียญนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอักขระแล้วก็มีตัวยันนะครับ ตัวยันก็ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผม เป็นเส้นกลม เห็นไหมครับเหมือนก้นหอยวนๆเป็นตัวรอนะครับ ตัวอักขระ ตัวยันนูนเด่นคมชัดนะครับผม พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับ นี่ครับตะแคงให้สะท้อนแสงนิดนึงนะครับผม นี่ ตัวยันนะครับเห็นไหมครับเป็นเส้นสายคมชัด ทั้ง4นะครับ4กรอบเลยครับ ผิวก็จะออกม่วงๆนี่ขึ้นลุ้งนะครับขึ้นประหลอด ตัวขลายันตรงด้านล่างเนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นตัวหนังสือไหลๆนะครับที่เกิดจากการปั๊มกระแทกเห็นไหมครับ ไหลๆมาชนที่ขอบนะครับผม อักขระ4ตัวด้านล่างนี้นะครับ นี่ครับ ส่วนขอบตัดก็จะเป็นการตัดและฉีกนะครับผม ตัวขอบตัดเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับเป็นบาร์โค้ดนะครับเป็นเส้นๆขีดๆเนื้อนวะเนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความอ่อนนิ่มนะครับผม นี่ครับเป็นเส้นๆคล้ายบาร์โค้ดตัดแล้วก็ฉีกออก นะครับ ตัวที่ฉีกออกก็จะยุ่ยๆนะครับเป็นขยักขยักขยักแบบนี้นะครับ ลักษณะของตัวตัดนะครับผม ขอบตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะครับ ตัดแล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆนะครับ ตัวฟันตัดที่ลงมาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับบาร์โค้ด เป็นขีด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 นี่ครับ เป็นตัวตัดของเนื้อนวะนะครับผมรุ่นนี้ก็จะมี เนื้อเงินเนื้อทองคำด้วยนะครับผม ส่วนองค์ที่เลี่ยมอยู่เนี่ยก็คือจะเป็นบล็อกที่มีดอกจันนะครับดอกจันก็คือตัวนี้นะครับนี่ อยู่ใต้ฝ่าเท้าของหลวงพ่อนะครับ มี2บล็อกง่ายๆครับบล็อกมีดอกจันกับไม่มีดอกจันสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกมีดอกจันนะครับผม รายละเอียดก็จะเหมือนกันทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแตกต่างกันแค่ตัวมีดอกจันกับไม่มีดอกจัน นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกจิสายเหนียวในเพชรบุรีนะครับที่หลวงพ่อแดงเนี่ยท่านก็บอกลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับว่าสามารถไปหาท่านได้ท่านแทนหลวงพ่อแดงได้นะครับผมก็คือหลวงพ่ออบวัดถ้ำแก้วนะครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้ชมวันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่น3นะครับผมปี2517นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นบล็อกอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ